สวัสดีค่ะ โบค่ะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ และวันนี้เช่นเคยค่ะ โบก็ประจำการที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะคะ และวันนี้ค่ะโบก็มีรถสวยๆนะคะ เข้าใหม่นะคะ คันนี้บอกไว้เลยนะคะ เป็นขวัญใจมหาชนชาวไทยแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะโบมาพร้อมกับ Isuzu D-Max 2.5 DDI VGS Turbo นะคะ เป็นรุ่นเกรด Z ค่ะ เป็นตัว Highlander หรือตัวยกสูงนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถรุ่นปี 2015 นะคะ บอกไว้เลยค่ะว่าคันนี้ถูกใจใครหลายคนที่ตามหา Isuzu D-Max แน่นอนค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะนอกจากจะสีดำดุแล้วนะคะ สีของเขายังเป็นสีเดิม ทุกตารางนิ้วของคันนี้เป็นสีเดิมนะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และโบมี warranty ให้ค่ะว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าของคันนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร Isuzu นะคะ ซึ่งแสดงรุ่นรถก็คือ Isuzu ตัวสีแดงแบบนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้เลย และมาดูกันที่ด้านข้างของคันนี้กันค่ะ รถคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งให้ความส่องสว่างเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้นนะคะ และรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight ไฟ Daytime นั่นเองค่ะ ซึ่ง Isuzu D-Max นะคะ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่ทำไฟ Daylight มาให้แบบนี้นะคะ ตอนกลางวันเขาก็จะทำหน้าที่เป็นไฟ Daylight ส่องสว่างเพื่อความชัดเจนนะคะ ส่วนตอนกลางคืนเขาก็จะทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ไปด้วยเช่นกันค่ะ มาดูความเท่กันที่ด้านข้างของคันนี้กันเลยนะคะ เขาเสริมความเท่มาด้วยแม็กแต่งขอบ 18 ค่ะ เป็นแม็กแต่ง TE สีน้ำตาลทองเข้มแบบนี้นะคะ ซึ่งให้ความลงตัวมากๆเลยนะคะ กับตัวรถสีดำตัดกันและก็เข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่กระจกมองข้างของเขาก็จะสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้นะคะ เพิ่มความชัดเจน เวลาที่เราจะเลี้ยวเข้าซอกออกซอยแน่นอนค่ะ และมาพร้อมกับตัวอักษร Highlander สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งให้ความชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีกันสาดที่ประตูมาให้ด้วยนะคะ ทั้ง2บานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะ และที่มือเปิดของเขาก็จะเป็นมือเปิดแบบโครเมียม สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะอย่างที่โบแจ้งไปนะคะ ว่าเป็นตัว Highlander ตัวยกสูงนั่นเองค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมบันไดด้านข้างแบบนี้นะคะ เพิ่มความ สะดวกสบายเวลาใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวโบแวะให้ชมเม็ดอาร์ตของคันนี้กันนิดนึงนะคะ เผื่อใครหลายๆท่านนะคะ ที่อยากจะชมว่ารถคันนี้ มีอะไร warranty ให้นะคะว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมานะคะ เดี๋ยวโบให้ดูเม็ดอาร์ตเลยนะคะว่าเม็ดอาร์ตของคันนี้สวยไหมเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยเลยนะคะ เมื่อโบใช้มือลูบเมื่อกี้นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ไม่มีบาดมือแน่นอนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยอยู่ครบตะเข็บตรงแนวค่ะ และมาดูกันที่ตัวน็อตของประตูแคปกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะที่ประตูแคปนะคะ ตัวล็อกแคปของเขานั่นเองนะคะ ก็จะมีจุด Mark QC หรือตัวแต้มสีนั่นเองนะคะ แต้มสี QC ไว้ให้เลยแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าผ่านการทำสีหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่มานะคะ จุด Mark QC ไม่มีอยู่แน่นอนค่ะ คันนี้รับประกันความสวยความเท่นะคะ และบอกไว้เลยนะคะว่าใครที่หารถกระบะใช้งานขับขี่ทำมาค้าขายหรือว่าเดินทางทำงานนะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ มาชมความเท่ต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max 2.5 VGS DDI Turbo เกรด Z คันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าต่างจากรุ่นปกติแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเขาจะมีกล้องหลังมาให้แบบนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายที่ท่านผู้หญิงหรือว่าท่านผู้ชายนะคะ เวลาถอยนะคะ รับประกันค่ะว่าเหมือนเรามีตาหลังนะคะ ไม่ชนแน่นอนค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ออกแบบไฟท้ายมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ให้ไฟท้ายมาแบบหลอด LED นะคะ เพิ่มความชัดเจนและโดดเด่นมากๆนะคะ เมื่อคุณอยู่บนท้องถนนค่ะ ตัวอักษรแจ้งรุ่นรถนะคะ Isuzu D-Max อยู่ครบนะคะ และด้านนี้นะคะ DDI VGS เกรด Z นะคะ ติดอยู่ครบแน่นอนค่ะ และคันนี้นอกจากจะมีบันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะยังมีกันชนท้าย เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวโบพาไปชมออปชั่นภายในกันค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้แฟนเพจของโบได้ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้กันค่ะ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ กุญแจของเขานะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมกับระบบ Immobilizer นั่นก็คือป้องกันการโจรกรรมรถยนต์นั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กคู่นะคะ หรือถุงลมนิรภัยคู่มาให้ทั้งด้านฝั่งคนขับนะคะ และคนนั่งข้างมาให้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะยังมีเบรก ABS ป้องกันการล็อกล้อเวลาที่เราเบรกอย่างกระทันหันนะคะ และรุ่นนี้นะคะเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการควบคุมกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกมองข้างเราก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวพวงมาลัยเองนะคะเขาก็ยังสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ เดี๋ยวโบขออนุญาตปรับให้ชมกันนิดนึงนะคะ อันนี้ปรับต่ำนะคะ แล้วก็สามารถปรับสูงได้นะคะ อย่างที่โบถนัดก็จะสามารถปรับสูงไว้ได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะแอร์ของเขาจะเป็นแอร์แบบปรับระดับแยกอุณหภูมิ แยกความแรงลมมาให้นะคะ และมีช่องทางลมให้ถึง 3 ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ เครื่องเสียงของเขานะคะ โดดเด่นไม่แพ้รุ่นใดเลยนะคะ เพราะว่า ให้หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง 7 นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากจะให้หน้าจอขนาดใหญ่แล้วนะคะ ยังสามารถเล่น CD MP3 ได้นะคะ Bluetooth ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าแฟนเพจของโบนะคะ ท่านไหนที่ชอบฟังเพลงผ่านจากโทรศัพท์ก็สามารถบลูทูธได้เลยนะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อเป็น AUX หรือว่า USB ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวโบจะเปิดให้ชมนะคะว่าคอนโซลด้านหน้ารถเนี่ย นอกจากจะโดดเด่นและเท่มากๆแล้วนะคะ เขามีอะไรมาให้บ้าง อันนี้คือช่องเก็บของนะคะ ด้านหน้าช่องเก็บของเขาจะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ด้านหน้ามาให้ด้วยแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะคันนี้นะคะผ่านการใช้งานมาเพียงเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะบอกไว้เลยว่ารับประกันนะคะว่าภายในใหม่มากๆนะคะ เรามาดูกันที่ตัวเบาะเลยนะคะ เบาะเขาเป็นเบาะผ้านะคะ ให้มาในโทนสีดำนะคะ เล่นเส้นสายตัวเบาะมาได้อย่างดูหรูหรามากๆเลยนะคะ และร่องรอยของการใช้งานของเบาะนะคะ บอกไว้เลยค่ะว่าไม่มีการฉีกขาดแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ภายในของคันนี้นะคะ นอกจากจะอุปกรณ์ออปชั่นครบครันแล้วนะคะ เขายังมีช่องเก็บแว่นตามาให้ด้วยนะคะ และไฟส่องแผนที่ที่ด้านหน้านะคะ ให้มาถึง 2 ดวงนะคะ รับประกันความสว่างแน่นอนค่ะ และมีไฟส่องสว่างภายในเก๋งอีก 1 ดวงที่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวโบพาไปต่อกันที่เบาะแคปกันนะคะ ว่าคันนี้กว้างแค่ไหน เมื่อขึ้นมานั่งเบาะแคปแล้วนะคะ ที่แคปของเขานะคะ รับประกันค่ะว่ากว้างแน่นอน เดินทางไกลคนนั่งเบาะแคปนั่งด้านแคปด้านในนะคะ ไม่เหนื่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าช่วงขานะคะ ช่วงเบาะเองนะคะ เอาเริ่มที่ช่วงเบาะแล้วกันนะคะ ตัวเบาะเองมีขนาดที่ค่อนข้างยาวนะคะ ตัวกว้างกว้างมากแล้วก็ยาวมากๆด้วยเช่นกันนะคะ นั่งสบายนะคะ เดินทางไกลคนนั่งภายในแคปไม่เหนื่อยแน่นอนค่ะ อันนี้วารันตีให้เลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะ ค่ะ และเรามาดูกันที่เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มไล่เรียงกันที่เครื่องยนต์เลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ DDI VGS Turbo นั่นเองนะคะ ซึ่งให้ความประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปว่ามีเบรก ABS นะคะ เราก็สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นเพจของเขานะคะ ยังมีจุด Mark QC อยู่นะคะ บอกไว้เลยค่ะว่าคันนี้คานหน้าเดิมแน่นอน คานข้างเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันแบบเรียวๆเลยนะคะ น็อตที่ คานหน้านะคะ ยังไม่เคยผ่านการขันน็อตเพื่อซ่อมแซมหรือว่าผ่านการทำสีแน่นอนค่ะ หัวน็อตยังเป็นแบบหัวน็อตเรียวๆอยู่เลยนะคะ หัวน็อตเรียวๆ แล้วก็สีน็อตเดิมด้วยนะคะ มาดูกันที่ฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็จะมีแผ่นสติกเกอร์ติดฝากระโปรงมานะคะ และฉนวนกันความร้อนของเขานะคะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ย ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามครบถ้วนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาฟังราคากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 2.5 DDI VGS Turbo เกรด Z รุ่นปี 2015 นะคะ คันนี้ราคาเพียง 499,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่รักของโบทุกท่านนะคะ วันนี้โบมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นาน 12 เดือน จัดไปให้เลยค่ะ ยาวๆ 12 เดือน วันนี้คุณจะได้จ่ายค่างวดเพียง 6,357 บาทเท่านั้นค่ะ และวันนี้ค่ะ แฟนเพจของโบนะคะ ท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรนะคะ รับเหมาก่อสร้างก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้ง่าย ๆ แล้ววันนี้นะคะ เอกสารที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้าคุณทำอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ แนบบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนมาเท่านั้นเองนะคะ คุณก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้ง่าย ๆ แล้ว และวันนี้นะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าไม่สะดวกเดินทางนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ โบมีบริการทำสัญญาให้ถึงที่บ้านค่ะ และนอกจากจะมีบริการทำสัญญาให้ถึงที่บ้านแล้วนะคะ โบยังมีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ใครสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือโทรเข้ามาจองได้เลยนะคะ ที่เบอร์โบโดยตรงนะคะ 0924994987 หรือทัก inbox แฟนเพจของเรามาได้เลยนะคะ รถยนต์มือ2สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะโบและรถยนต์สวยๆคันนี้นะคะ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ